พี่โยก
กรุณาเรียกฉันว่าคุณหยก
คนพวกนี้ใครอะหยก
ญาติบ้านนอกของฉันน่ะ
แล้วนี่เราเรียนจบแล้วใช่ไหม งั้นมาทำงานที่บริษัทน้านะ
หรือว่าน้าแกจะให้เด็กบ้านนอกมาทำตำแหน่งที่ฉันต้องการอะ
ฉันไม่ยอมให้ญาติบ้านนอกมาเกาะแกะบริษัทของน้าฉันเด็ดขาด
CVM Film
โอ้โห บริษัทหนูใหญ่กว่าที่หนองขอนบ้านเราเยอะเลยนะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกจ้ะพี่ต๋อง
แหมอย่าถ่อมตัวไปหน่อยเลยจ้านะหมู น้าเป็นคนที่เก่งมากผมจะเอาน้าเป็นแบบอย่างเลยคอยดู
จ้าเจ้าไอ เออแล้วนี่เราเรียนจบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับน้าผมเรียนจบแล้วครับ
ดีเลยงั้นมาทำงานที่บริษัทน้านะคนกำลังขาดอยู่พอดี
จริงเหรอครับน้า
จริงสิ
พ่อครับผมได้งานทำแล้วครับ
เออดีใจด้วยไอ้ลูก พี่ขอบใจมากนะลูกหมู ที่เมตตาเจ้าไอ้มัน
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ยังไงเราก็เป็นญาติกันนี่จ๊ะ พี่กับไอซ์ก็ตามสบายเลยนะจ๊ะคิดซะว่าเป็นบ้านตัวเองก็แล้วกัน
จ้าจ้า
ครับ ของหรูๆเต็มเลยเนาะพ่อ
โอ้ยอย่าไปเล่นของเขา เดี๋ยวข้าวของของเขาเสียหายรับผิดชอบไม่ไหวนะ
ครับพ่อ
เร็วๆสินุกฉันจะได้ฝากงานแกกับน้าหมู
รู้แล้วแกจะรีบไปไหนเนี่ยหยกน้าแกคงไม่หนีไปไหนหรอกมั้ง
มาเถอะเร็วๆไป
โอ้ยพ่อนี่มันทองจริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยพ่อบอกแล้วไงว่าอย่าไปสนเองอย่าไปจับของเขา
ผมก็ยังไม่ได้จับเลยเนี่ยพ่อ
เอามาเร็วนุกเข้ามา
โอเค
ลุงต๋อง ไอ้
พี่โยก
อ้าวยก ไม่ได้เจอกันนานเลย เจอกันล่าสุดก็ตั้งแต่ที่หนองขอนเลยมั้ง เป็นไงบ้างสบายดีไหมลูก
นี่ใครเป็นลูกลุงไม่ทราบกรุณาเรียกฉันว่าคุณหยก เพราะว่าฉันเป็นถึงหลานสาวของท่านประธานที่นี่ เอ้าเรียกสิ
ครับคุณโยก
พ่
ส่วนนี่เพื่อนฉันชื่อนุก สวัสดีคุณนุกด้วย
อย่านะพ่อ
สวัสดีครับคุณนุ๊ก
หวัดดีลุง ว่าแต่ คนพวกนี้ใครอะหยก แต่งตัวเหมือนมาจากคอกวัวคอกควายเลย
อ๋อ ญาติบ้านนอกของฉันน่ะ จริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากจะนับญาตินักหรอก แต่ติดที่น้ำหมูเป็นพวกอารมณ์อ่อนไหวขี้สงสาร เลยเห็นใจพวกบ้านนอกพวกนี้
โห แบบนี้ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าแกมีญาติเป็นคนบ้านนอก แกไม่อายเพื่อนแย่เหรอหยก
พี่โยกเราเป็นญาติกัน มีศักดิ์เป็นพี่น้องกันนะ ถึงจะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆ แต่เราก็รู้จักกันนะ ผมว่าพี่ไม่น่าพูดจาดูถูกพ่อผมขนาดนี้
ใครอยากรู้จักกับแกไม่ทราบไอเด็กกระโปโล ไม่ต้องอาบน้ำให้ควายแล้วเหรอ ถึงได้ถอขึ้นมากรุงเทพ
เออไอ้มันได้ทำงานที่นี่ ลูกหมูก็อยากช่วยมัน
ได้ทำงานที่นี่
ได้ทำงานที่นี่ ตำแหน่งอะไรไม่ทราบ คนขับรถหรือเด็กยกของ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมทำได้หมดเลยครับพี่โยก
เฮ้ยหยก หรือว่าน้าแกจะให้เด็กบ้านนอกกับพ่อมันมาทำตำแหน่งที่ฉันต้องการอ่ะ แบบนี้ฉันไม่ยอมนะ
ไม่มีทางนุกฉันไม่ยอมให้ญาติบ้านนอก มาเกาะแกะบริษัทของน้าฉันเด็ดขาด
ไปเลยนะลุง พาลูกลุงกลับบ้านนอกไปเลยนะ
โยก พนม ใจเย็นๆ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้
ไม่ ฉันไม่สน ไปเลยนะลุง ออกไปจากที่นี่เลยนะ ไม่ไปใช่ไหม ได้ ไปนะไป ไป ไป
อย่าลูกอย่า เป็นไรไหมลูกไอ้
ไม่เป็นไรครับ
โดนขนาดนี้แล้วจะออกไปจากบริษัทน้าฉันได้หรือยัง
แกทำอะไรของแกยีหยก
หยกก็กำลังไล่ญาติบ้านนอกออกไปยังไงล่ะคะคุณน้า แต่งตัวสกปรกแบบนี้ให้มาเหยียบบริษัทของเราได้ยังไง สภาพแบบนี้ตัดญาติไปเลยค่ะน้ำหมู คืนปล่อยไว้ก็ขายขี้หน้าเขาเปล่าๆน้ำหมู น้าตบหน้าหยกทำไม
ก็ตบให้แกหายบ้าไง ลุงต่องกับไอ้เขายังไม่ทำอะไรผิด แกมาไล่เขาทำไม
ก็หนูไม่อยากให้คนไม่มีหัวนอนปลายเท้ามายุ่มย่ามในครอบครัวเรานี่คะ
แกหุบปากไปเดี๋ยวนี้นะ
น้ำหมูเข้าข้างคนอื่นปกป้องคนอื่นมากกว่าหลานสาวแท้ๆของตัวเองเหรอคะ
ฉันไม่ได้ปกป้องคนอื่น ฉันกำลังปกป้องพ่อแกอยู่นี่ไง ทำแบบนี้มันจะดีเหรอพี่ต๋อง แล้วพี่จะไม่คิดถึงลูกเหรอ
คิดถึงสิ แต่พี่เลี้ยงลูกสองคนพร้อมกันไม่ไหว
แต่ว่า
นะลูกหมูนะช่วยพี่หน่อย พี่ก็อยากเลี้ยงทั้งหยกทั้งไอ แต่หยกมันสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง ขืนอยู่กับพี่ต้องอดมื้อกินมื้อลำบากแน่ๆ
ก็ได้ค่ะพี่ต๋อง หนูจะรับหยกเป็นหลานเอง
พี่ขออีกอย่างนะลูกหมู อย่าบอกหยกนะ ว่าใครเป็นพ่อของเขา พี่อยากให้เขามีชีวิตที่ดีกว่าอยู่กับพี่
ได้เลยค่ะพี่ต๋อง โอ้ ไม่ร้องนะโยก
พ่อ นี่พ่อจริงๆเหรอ
นี่ พี่หยกเป็นพี่สาวแท้ๆของผมแล้วพ่อ
ใช่ลูก หยก พ่อขอโทษ พ่อขอโทษที่ดูแลหนู ไม่ได้นะลูก
ไม่สิหนูต่างหากที่ต้องขอโทษพ่อ ทั้งพูดจาดูถูกทำร้ายบุพการีหนูนี่เลวจริงๆเลยค่ะ หยกขอโทษนะคะพ่อ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไอ้ พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลยครับพี่หยกแต่ว่าพวกเราเป็นคนบ้านนอกพี่หยกรับได้จริงๆใช่ไหมครับ
ได้สิไม่ว่าเป็นอะไรพ่อกับน้องก็คือคนสำคัญของพี่ น้ำหมูหนูขอโทษนะคะที่ทำให้น้ำหมูผิดหวัง
ไม่เป็นไร แกคิดได้น้าก็ดีใจแล้ว เริ่มใหม่นะโยก
ค่ะ
ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร ทีหลังอย่าไปทำอย่างนี้กับใครอีกล่ะ
ครับครับ
พี่หยกขอกอดหน่อย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มอง